ได้เสืออยู่นะ เอาเดี๋ยวให้มีออกยกไปผมสิตัก อืม ถึงนี่ครับถึงนี่ อ๋อ คลิปนี้นะครับกับพาพี่น้องครับมายกสะดุ้ง หน่อยคือเก่านะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าจะหมานบ่นะครับคลิปนี้ น้ำนะครับน้ำไหลไต่ทอมานี่นะครับ นั่งยกเอาอยู่นี่โอ้ยนะครับ ไปเข็งครับ เข็งมากก็ไม่ออกคือเก่านะครับเห็นไม่ออกตักให้ครับ ได้เปรียบนะครับสะดุ้งหน่อยเฮาว่างมองดีก็ได้ครับ มองดีว่างได้ก็ว่างเลยครับ นี่สะดุ้งใหญ่ลงบ่ได้นะครับ
อืม
อุ้ย โอ้โห
ที่แท้ปลานี่อืม
เฮ้อ อุ้ยตัวหนึ่ง <laughs> ตัวเดียว อิหยังเมียบเมียบอิหยังเมียบเมียบ โอ้ยดีทีละตัวสองตัวเอาละ พึบ พึบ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 อืม ห้าตัวครับท่าน ฮึบปูตานี่ ฮึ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  โอ้ได้สอง สองครับ
อยากรู้
อืม ในบาทละซ้ำนี่ใครอยู่ ยกยกยกอืม ตรงเอาเนี่ยนี่ตรงเอาเนี่ยนี่ อือตึ๊ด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 
อืม นั่งพับเพียบ
ครับ ได้เสืออยู่นะ เอาเดี๋ยวให้มีออกยกไปผมสิตัก สอง ไม่ออกยกเบื้องเข้าหนึ่งครับบอกว่าเวียนหัวครับเวียนหัวน้ำ ปวดขาน้ำนะครับ นะ ได้อยู่เว้ย ได้อยู่ได้อยู่ ไปเป็นมือตักคือเก่าเลยเจ้า นี่พอได้อยู่ มาเป็นบาทบาทอยู่ เรียนมานั่งฟัง นี่ดี ซุปตา มีปากกาผม ปากกาเติบหน่อย
แล้วก็ของ
นี่ สามตัว ยกมาทาง โอ้หลุดหลุด ไปแล้ว ดึกไปอีกอยู่ ครับพี่น้อง เป็นฟังครับ ถ้าฟังนี่มัน ได้บาทแล้วบ่หลายครับบาทละสองสามตัวนะครับ เป็นปลาเข็งนะครับ ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอนั่นครับ ตัวหนึ่ง สองตัว เอาเอาซ้ำนี้ก่อนนะครับคลิปนี้ ปลาบ่ค่อยลงนะครับ เบิดฝนเบิดน้ำ เก็บกลับบ้านครับ หมด เดี๋ยวมาเบิ่งปลานะครับ นี่ครับ โอ้ได้หลายเติบอยู่ครับ เป็นปลาเข็งเนาะ นี่ครับ นี่ พี่น้อง
ให้มันยกต่อ
เอาคลิปนี้ก็จะลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ